สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้มาพบกับคุณครูพิวัฒน์นะในเนื้อหาของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ ในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาวัฒและวัฒนธรรมนะครับ ในสาระหน้าที่พลเมืองนะครับ วันนี้เนื้อหาก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยเนี่ยก็จะมีรัฐธรรมนูญนะครับ มีบทบัญญัติเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทยไว้ เช่น ดังต่อไปนี้ครับ 1พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ใน ฐานะอันเป็นที่สักการะ ผู้ใดจะล่วงละเมิดมิได้ จะกล่าวหาหรือฟ้องมิได้นะครับ ต่อมานะครับ ทรงเป็นประมุขของประเทศในระบอบประชาธิปไตยนะครับ อันต่อมาทรงใช้อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและอำนาจตุลาการ ก็คือใช้เป็นผู้ใช้อำนาจสูงสุดในการปกครอง เป็นผู้เซ็นกฎหมายต่างๆ เซ็นรับรองต่างๆ ให้ผ่านการ บริหารจากสภาแล้วเนี่ยก็จะให้ท่านนี่แหละครับเป็นคนอนุมัติ เป็นคนเซ็น เป็นคนจัดการต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นพุทธมามกะและทรงเป็นอัครสาธานุปถัมภกนะครับ ทรงนับถือพระพุทธศาสนา ยึดหลักทศพิธราชธรรมและทรงอุปถัมภ์ศาสนาอื่นๆในประเทศด้วยเพราะว่าเนื่องจากประเทศเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ศาสนาพุทธอย่างเดียวนะครับ เป็นประเทศเสรี ซึ่งมีกลุ่มคนกลุ่มทุนหลายๆกลุ่มนะครับที่มีหลายศาสนา ฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อเปิดเป็นเสรีแล้วท่านก็จะต้องดูแลและก็สนับสนุนอุปถัมภ์ด้วยนะครับ ความสำคัญของ สถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยก็จะมีอยู่ประมาณนี่แหละครับ6ข้อนะครับ1ท่านก็ต้องทรงดูแลทุกข์บำรุงสุขของประชาชนชาวไทยให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น 2. ทำนุบำรุงศาสนาและศาสนาอื่นๆรวมทั้งพิธีกรรมประเพณีต่างๆไม่ว่าจะเป็นพิธี แรกนาขวัญนะครับ ก่อนที่จะ ลงทำการเกษตรเนี่ยชาว ไร่ชาวนาชาวไทยเนี่ยจะให้พระมหากษัตริย์เนี่ย ทำพิธีกรรมแรกนาขวัญก่อนเพื่อเป็นการเสี่ยงทายนะครับว่าปีนี้ข้าวน้ำ ข้าวปลาจะเป็นอย่างไร นะครับ ต่อมาทรงทนุบำรุงและส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยนะครับ ก็จะทรงเห็นว่า พระบรมวงศานุวงศ์หลาย ๆ ท่านที่เป็นตัวแทนของพระ ร.10หรือว่ารัชกาลที่ 10เนี่ยในรัชกาลที่ 10 ของเรานะครับก็ออกไปดูในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมต่างๆในหลายจังหวัดนะครับ แล้วก็สนับสนุนด้านการศึกษา นะครับ ทรงสนับสนุนด้านความมั่นคงของประเทศ และทรงเป็นตัวแทนของประเทศไปเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับประมุขของชาติต่างๆนะครับทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศต่างๆ และก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าการขายการนำเข้าส่งขนส่งสิ่งออกก็จะสะดวกสบาย นะครับ นี่คือความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทย นะครับในงานวันนี้มีแค่2คำถาม นะครับคำถามที่1รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมีบทบัญญัติ เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไว้ว่าอย่างไร นะครับให้เขียนมา 2 ข้อนะครับ ความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์มีความสำคัญอย่างไรให้เขียนมา 4 ข้อนะครับ โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณนักเรียนที่ติดตามชมนะเนื้อหาไม่เยอะนะครับสำหรับวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ